สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางตัวใหม่นะคะพี่ๆจ๋าอ่าวันนี้แอดลงแค่ฮานอยนะ เพิ่งมาทำตอนเช้าจะหกโมงแล้วนะคะ ลาวพัฒนาลงไม่ทันนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะมาดูผลกันก่อนนะคะอ่าซึ่งแอดให้เด่นที่ สี่ ห้า เจ็ด เนาะวิ่งรูดที่ เจ็ด ไป ผลที่ออกในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจนะคะ หกหนึ่งสาม ล่าง สองแปด นะคะ แอดหลุดไป ในรอบพิเศษนะคะ สี่เก้าหนึ่ง ล่าง เก้าเจ็ด นะคะ สี่ สี่มาหลักร้อยนะคะ ส่วนเก้าส่วนเจ็ดเนาะอ่าวิ่งรูดที่ เจ็ด มาแออ่าดูไปเน้นที่ เจ็ดแปด มา เก้าเจ็ด นะคะอ่ายังในอยู่ในตัวรูดนะคะ ในรอบปกตินะคะ สองหกเจ็ด ล่าง หกเจ็ด แอดมี เจ็ดหก มาแบบเด้งๆเลยนะคะ บนล่างสำหรับในรอบ วี ไอ พี นะคะ ห้าศูนย์หนึ่ง ล่าง ห้าสอง นะคะ เด่นที่ ห้า มานะคะ แต่ว่าตัวจับคู่แอดหลุดไปเนาะ เพราะว่าแอดให้รูดที่ เจ็ด นะคะอ่ะตามต่อกันนะคะ พี่ๆจ๋าแนวทางสูตรเม็ดเดียวนะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะอ่ะเดี๋ยวเราตามต่อนะคะอ่ะตามต่อนะคะของวันที่เจ็ดนะคะอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวแอดแอดลืมขีดตารางไหมเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะอ่ะแอดลืมขีดตารางแป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะตามต่อกันของวันที่เจ็ดนะคะพี่ๆจ๋าสูตรการคำนวณเนาะวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่ๆจ๋าอ่าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มารับชมใหม่นะอ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันเลยค่ะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแอดลงสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรมัดรวมนะคะอ่ะมาดูตัวเด่นกันนะคะ เด่นวันนี้นะคะแอดให้เด่นอ่าเด่นไปที่สามศูนย์เก้านะคะ วิ่งรูด วิ่งรูดที่สามนะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่สามสำหรับท่านที่ไม่ชอบสามก็ศูนย์กับเก้าไปพิจารณาดูนะคะอ่าส่วนสำหรับท่านที่อยากจะแยกเป็นหน่อยๆเนาะสายวิ่งสายรูดในกลุ่มได้เลยนะพี่ๆจ๋าในกลุ่มได้เลยนะคะสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะอ่าช่วงที่แอดไม่ได้ลงคลิปให้เนาะประมาณสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะคะมีเพิ่มมาแล้วก็ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ดเลยนะคะพี่ๆจ๋าเดือนนี้อาจจะไม่ได้ลงแนวทางให้อ่าหลายวันหน่อยนะคะไปต่างจังหวัดเนาะอ่ารูดที่สามนะคะสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะคะในสูตรเม็ดเดียวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันสำหรับรูดที่สามนะคะรูดที่สามแอดเน้นไปที่สามศูนย์ สามหนึ่ง สายเบิ้ลวันนี้ระวังไปที่สามสามนะคะ สามห้า สามหกแล้วก็สามเก้านะคะอ่าหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ